ธรรมะสบายใจ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของความสงบภายในใจ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่ใกล้ตัว และหลายคนอาจเคยประสบมาบ้าง นั่นก็คือเรื่องของคำพูด เชื่อว่าทุกคนคงได้ยินคำพูดที่ไม่น่าฟัง หรือคำนินทาว่าร้ายต่างๆนานา ซึ่งบางครั้งก็ทำให้เราหงุดหงิด ไม่สบายใจ หรือถึงขั้นโกรธแค้นได้ง่ายๆ ตั้งแต่โบราณกาลมา ไม่มีใครบนโลกนี้ที่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระบารมีเต็มเปี่ยม ก็ยังมีผู้ไม่เข้าใจ มีคนใส่ร้าย นินทาโจมตี แต่พระองค์ไม่หวั่นไหว เพราะทรงรู้ว่าคำพูดก็เป็นเพียงเสียงที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป ไม่อาจทำให้จิตใจของผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแปดเปื้อนได้เลย เวลามีคนด่า เขาไม่ได้ด่าเพราะอยากให้เราได้บุญ แต่เพราะเขาโกรธ เขาหมั่นไส้ เขาอิจฉา หรือเพราะความเขลา แต่หากเราเอาคำด่านั้นมาคิดวนคิดซ้ำ ก็เหมือนกับเราเอาไฟที่เขาโยนมาแล้วมากอดเอง ยิ่งกอดก็ยิ่งร้อน ยิ่งเจ็บ ยิ่งทุกข์ ตัวเขาอาจลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเคยพูดอะไร แต่เรากลับเก็บทุกถ้อยคำไว้ในใจ กลายเป็นความทุกข์ที่สร้างขึ้นเอง ลองมองเรื่องเหล่านี้ในมุมใหม่ๆ มุมที่ทำให้ใจสบายขึ้น นั่นคือหลักธรรมะที่ว่า ใครด่าก็ช่างมัน ใครนินทาก็ช่างมัน ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมท่านผู้ฟัง แต่ในความจริงแล้ว มันไม่ง่ายเลยที่จะทำใจให้ช่างมันได้จริงๆ โดยเฉพาะเมื่อคำพูดนั้นกระทบใจเข้าอย่างจัง แต่ลองพิจารณาดูว่า การที่เราไปแบกรับคำพูดเหล่านั้นมาไว้ในใจ มันมีประโยชน์อะไรกับเราบ้างหรือเปล่า เวลาคนด่า เขาอาจใช้เวลาเพียง5 วินาที แต่ถ้าเราคิดต่อเป็น5 วัน 5 เดือน หรือแม้กระทั่ง5 ปี เราก็เท่ากับเอา5 วินาทีของเขามาทำร้ายชีวิตเรานานเกินกว่าที่ควร คุ้มไหม คำตอบคือไม่คุ้มเลย มีแต่จะทำให้ใจขุ่นมัว ไม่สบาย เปลืองพลังงานเปล่าๆ แทนที่จะใช้พลังนั้นไปทำสิ่งดีๆ กลับต้องมาจมอยู่กับคำพูดแย่ๆของคนอื่น ลองนึกภาพว่า มีคนโยนก้อนหินมาให้เรา ถ้าเราไม่รับ ก้อนหินก็จะตกลงพื้น ไม่ทำอันตรายอะไร แต่ถ้าเราไปรับไว้แล้วกำแน่น เรานั่นแหละที่จะเจ็บมือเอง คำพูดไม่ดีก็เช่นกัน ถ้าไม่รับไว้ในใจ ไม่เก็บมาคิด มันก็ทำอะไรเราไม่ได้เลย แล้วทำไมเราจึงต้องช่างมันล่ะ ประการแรก คำพูดเหล่านั้นไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมด คนที่พูดอาจไม่รู้ข้อเท็จจริง บางทีพูดตามที่ได้ยินมา หรือพูดตามอารมณ์ ไม่ได้ตั้งใจร้ายอะไรนัก คนเรามักเห็นในสิ่งที่อยากเห็น และได้ยินในสิ่งที่อยากได้ยิน คำพูดจึงเป็นเพียงความคิดเห็น ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเสมอไป ประการที่สอง การที่เราไปโต้ตอบหรือให้ความสำคัญมากเกินไป ก็เหมือนเติมเชื้อเพลิง ยิ่งตอบมาก ไฟก็ยิ่งลุกใหญ่ แต่ถ้าเราไม่ตอบ ไม่สนใจ คนพูดก็จะเบื่อไปเอง เพราะไม่มีใครสนับสนุน เขาก็จะเงียบลงในที่สุด ประการที่สาม ชีวิตเรามีค่าเกินกว่าจะเสียเวลากับเรื่องเล็กๆเหล่านี้ เวลาของเรามีจำกัด ควรใช้ไปกับสิ่งที่มีประโยชน์ สร้างสิ่งดีๆให้ตัวเองและคนรอบข้าง ไม่ใช่มาจมอยู่กับคำพูดที่ไม่มีสาระ ชีวิตของแต่ละคนมีเป้าหมาย มีความฝัน อย่าให้คำพูดคนอื่นมาขวางทางความก้าวหน้า ประการที่สี่ การทำใจให้ช่างมันได้ คือการฝึกจิตให้เข้มแข็ง ฝึกให้มีสติไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งรอบข้าง เมื่อจิตแข็งแรง เราก็จะเผชิญปัญหาในชีวิตได้อย่างมั่นคงและสงบ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเคยสอนไว้อย่างลึกซึ้งว่า ถ้ามีใครมาว่าเรา ให้ยิ้มรับไว้ ไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องโต้ตอบ เพราะคำพูดของเขาเป็นเพียงลมปาก ไม่อาจทำอันตรายอะไรได้ ธรรมะของท่านเรียบง่าย แต่กินใจและนำไปปฏิบัติได้จริงเสมอ อีกคำสอนหนึ่งที่น่าประทับใจคือ คนเราทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ใครทำกรรมอย่างไร ก็ต้องรับผลกรรมนั้น เราไม่มีหน้าที่ไปตัดสินใคร หน้าที่ของเราคือทำความดีของเราให้ถึงที่สุดก็พอ คำสอนนี้ช่วยให้วางใจได้ว่า ไม่ว่าใครจะพูดหรือทำอะไร เราไม่จำเป็นต้องแบกรับกรรมของเขา เพียงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็เพียงพอ บางคนอาจคิดว่า ไม่ตอบโต้คือยอมแพ้ แต่แท้จริงแล้วนั่นคือความเข้มแข็ง การไม่ตอบโต้คือการชนะใจตัวเอง การปล่อยวางได้คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หากเราเลือกโกรธและตอบกลับ สุดท้ายก็มีแต่ความทุกข์ทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าเราวางได้ เราก็เป็นอิสระ ใจสบาย ไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่คนอื่นพูด ช่างมัน ไม่ได้หมายถึงหนีปัญหา แต่คือการไม่สร้างปัญหาเพิ่ม เป็นการรักษาใจให้สงบ ลองคิดดู หากต้องถือก้อนหินหนักๆเดินไปตลอดชีวิต เราจะทุกข์เพียงใด แต่ถ้าวางลง ใจก็เบา กายก็เบา ชีวิตก็เดินได้อย่างสบาย เช่นเดียวกับการวางคำพูด คำนินทา ชีวิตก็จะเบาและสงบขึ้น ชีวิตที่มีค่า คือชีวิตที่ใจสงบ ไม่ใช่ชีวิตที่พยายามทำให้ทุกคนพอใจ เพราะอย่างไรก็ย่อมมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเสมอ หน้าที่ของเราคือทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ผิดศีล ไม่ผิดธรรม เท่านี้ก็เพียงพอ อย่าให้คำพูดของคนอื่น มาขังใจเราเหมือนนกในกรง ปล่อยใจให้โบยบินอย่างอิสระ ทำดีด้วยใจบริสุทธิ์ แล้วผลแห่งความดีจะเป็นเกราะป้องกันเราเอง สุดท้ายนี้ ใครจะด่า จะนินทา ก็ปล่อยเขาไปเถิด เราไม่สามารถหยุดปากคนได้ แต่เราหยุดใจเราได้ อย่าให้คำพูดเหล่านั้นมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของใจ ฝึกใจให้รู้จัก ช่างมัน แล้วชีวิตจะเบาสบาย ไม่ถูกลมปากใคร พัดพาไป ธรรมะสบายใจ ขอให้ใจคุณสงบในทุกวัน ขอให้พระธรรมะ ช่วยนำความสงบสุขมาสู่จิตใจของท่าน ขอให้มีความสุข ทุกๆท่าน เทอญ